ให้เด็กๆลองก่อนเลย อร่อยไหมคะ เป็นลมแล้วหนึ่ง อันยอง สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่โบพาออกมาเดินข้างนอกอีกแล้วค่ะ วันนี้พี่โบจะพาไปทานอาหารเกาหลีค่ะ มีชื่อว่าซันนักจี นั่นก็คือเมนูปลาหมึกดุ๊กดิ๊กนั่นเอง เพื่อนๆบางคนอาจจะเห็นในซีรีส์เกาหลีนะคะ หรือว่าใน YouTube เนาะที่พี่ๆเขาทำออกมากันเยอะแยะเลย พี่โบได้เช็คข้อมูลมาจากใน Google นะคะ เขาบอกว่าซันนักจีเป็นอาหารทานดิบ ซึ่งทำมาจากหนวดปลาหมึก วิธีทำคือฆ่าปลาหมึกและสับหนวดของมันเป็นท่อนๆชิ้นเล็กๆ และนำไปเสิร์ฟในขณะที่หนวดปลาหมึกยังคงขยับอยู่ ราดด้วยน้ำมันงาและงา ไปค่ะ ลุย ลองดู พี่โบกับแฟนก็คือเดินไปเหมือนเดิมค่ะ ออกกำลังกายก่อนเนาะแล้วค่อยไปกิน เดินมาสักพักนึงก็ถึงร้านแล้วค่ะเพื่อนๆ ปลาหมึกสดๆ อยู่ในตู้นี่แหละค่ะที่เราจะต้องกินกัน แอบขนลุกนิดหน่อยค่ะ เราไปดูเมนูอื่นกันดีกว่าค่ะ เครื่องเคียงก็จะมีผัก มีผัดกิมจิใส่ปลาหมึก วาซาบิใส่กับซอส แล้วก็มีข้าว แล้วที่อยู่ในหม้อก็จะเป็นปลาหมึกแล้วก็พวกหอยค่ะ ให้เด็กๆลองก่อนเลย อร่อยไหมคะ เป็นลมแล้วหนึ่ง น้องเด็กผู้ชายชอบทานมากเลยนะคะ ชอบด้วยแล้วก็กลัวด้วย กลัวด้วย อร่อยด้วย เล่นด้วย เย้ <laughs> ส่วนตัวพี่โบกินไปแค่ชิ้นเดียวค่ะ ไม่ค่อยกล้ากิน รสชาติน้องก็จะแบบกรึบๆนะคะเพื่อนๆ พี่โบเอาเข้าปากแล้วก็กลืนเลยค่ะ ยังไม่ทราบเลยว่ามันหวานมันอร่อยแค่ไหน ทำใจไม่ค่อยได้ค่ะ ยอมรับเลย สุดท้ายพี่โบก็เลือกกินแต่ปลาหมึกที่สุกๆนะคะ เดี๋ยวพี่โบไปกินต่อให้เสร็จก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะ 나중에 만나요 บ๊ายบาย.